Hello my name is Now Yk ou Tv ยินดีต้อนรับสู่รายการ Yk ou TV กันนะคะ โอเคค่ะในวันนี้นะคะ มีน้องบอกว่าให้พี่รีวิว Texture Pack ด้วย มาแล้ว Texture Pack แรกเลยพี่ไปดูใน MCP Master มา ด้านนี้พี่สนใจนะคะ นั่นเองนะคะ นี่ ว้าวฟุ้งฟริ้ง รู้สึกชัดกว่า Minecraft ปกตินะ ดูดิ นะ ดูแล้วแบบมีมิติขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็นี้พี่ได้เตรียมไว้แล้วนะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขอปรับไฟล์ก่อน ไฟล์ เป็นแสงเงาด้วยนะคะตอนนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่ทราบว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงไหน นั่นตัวอะไร ตัวอะไรวะ งัวนะคะ นี่ก็แกะอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคแป๊บนึงแหลก แหลกใช้ได้อยู่นะ โอเคค่ะ ก็มาเริ่มตั้งแต่ที่บันไดเลย จะมีบันไดหลายรูปแบบมากเลยที่พี่เอาออกมานะคะ ก่อนนี้เป็นบันได Nether จำได้นะ มาดูที่แร่กันดีกว่า อันนี้แร่สำคัญ อันนี้ก็คือบล็อก โอเค แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้ก็เป็น coal นะคะ coal แล้วส่วนตรงนี้ก็คือเหล็ก coal เหล็กทองเพชร lapis redstone ใช่ แล้วก็ emerald อันนี้คือบล็อก coal บล็อกเหล็ก บล็อกทอง บล็อกเพชร บล็อก lapis บล็อก redstone แล้วก็บล็อก emerald นั่นเอง อุ้ยดวงอาทิตย์สวย โอ้
จ๋าจ๋า
ก็อันนี้ก็จะมีแบบว่ามีมงมีไม้อะไรก็ว่าไป
ขยับมาหานุ้ยนี่
โอเค นี่เป็น อ๋อบล็อกที่อยู่ใน Nether ที่มันทำบล็อกกอดได้ อันนี้มันเป็น obsidian ไม่ใช่ obsidian มันคือ มันคืออะไรแบบนั้นแบบนี้ Bedrock ใช่ bedrock นะคะ นะฮะ โอเค ตอนเช้าก็จะไม่ค่อยมีดวงอาทิตย์มีอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนั้น นะคะ นี่ก็คือ glowstone อันนี้เป็นกระจกนะ อันนี้เป็นกระจก นี่ นี่กระจกบล็อกนะคะ ที่กระจกบล็อกอันนี้ นี่กระจกแผ่น แล้วก็ ประตูรูปต่างๆเดี๋ยว ประตูในแบบต่างๆ แล้วนี่คือประตูเหล็กเนี่ยเห็นไหมเปิดไม่ได้ แล้วก็เสา Nether เนี่ยนะ แล้วก็นั้น trapdoor เป็น iron trapdoor iron แล้วก็นี่ glowstone trapdoor ไม้นะ texture pack นี้ lag ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ นี่ก็ตัว enchant มาลองกระโดดดึงๆกัน ดึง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  ก็นี่ก็จะเป็น รั้วต่างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ ป้าย แล้วก็ ประตูรั้ว แล้วก็ภาพเรายังไม่ได้ดูชัดนี่ สวยอยู่นะอุ้ย เหมือนธง มันเป็นธงอ่ะ โคตรสวยเลย เทคแบบนี้โอเคดีแต่แหลกนิดหน่อย อันนี้รู้สึกว่าเป็นเครื่องหินแปรรูปนะ แล้วก็ที่แปรรูปหิน แล้วก็โต๊ะคราฟ แล้วก็ chest แล้วก็ chest กับดักนะคะ ก็ยังแมงมุม แล้วก็เค้ก เค้ก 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 หัวคน หัว creeper หัว skeleton ซอมบี้ แล้วก็อีนี่ก็คือ มันเรียกว่าอะไรวะ อันนี้ก็เป็น redstone แล้วก็รางรถไฟ แล้วก็ เฮ้ย ตกใจ NPC ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ หน้าโคตรเละเลย ขนลุก เพราะมันเป็นแบบหมู่บ้านโจรสลัดใช่ไหม ดูจากรูปแล้วแล้วก็ชุดเกราะนะคะ น้ำลาวาใคร นี่ spawn ของอันนั้น นี่เอาแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาแล้ว ก็ โอเคนี้ จะเป็นปลา เป็นอาหารเป็นแอปเปิล golden apple แล้วก็ สีต่างๆแล้วก็ มีอะไรอีกวะยาแล้วก็ รางรถไฟ นี่เรือนี่นะคะ texture pack นี้ถือว่าใช้ได้นะคะ ดูสิอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ทองสวยนะ ดูเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ อะไรประมาณนั้นเลยทีเดียวเชียวนะคะ โอเคแล้วมีอะไรอีกอันนี้เอาริเวอร์อะไรเอามาให้หมดเลย โอเคมาลองดูกันชื่อ โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อหลอดไฟหินแดงไอ้นั่น นี่ stone torch เหรอ แล้วนั่นอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ริเวอร์คันโยกอ่ะ คันโยก ก็เป็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ขอ survival item แล้วก็เอาออกอันนี้ เพนอะไรประมาณนี้ นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลาวากับ water น้ำนั่นเอง มันไม่ได้มีผิวเดียวนะเห็นไหมมันเป็นหยักๆลาวานี่คือ obsidian เรือสวยมาก มาขึ้น จะเป็นอะไรประมาณนี้ออกจากเรือปึ๊บ แล้วเราก็ทำไมมันแหลกแบบนี้ ขอปรับ rain off ปิดฝนนั่นเองนะคะ ชอบกดอันนี้ทุกครั้งเลยครีเอทีฟโอเค ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ texture pack นี้ texture pack เถื่อนเถื่อน รู้สึกว่ามันเถื่อนนะ เถื่อนดีเถื่อนมันเป็นโจรสลัดอะ ใครชอบแนวโจรสลัด นะคะ ก็มาโหลดได้ นี่เราก็จะไม่แนะนำหมดนะคะ แค่เอามาให้ดูเฉยๆ เตียงนอนใช่ฝั่งนี้ยังไม่แนะนำเลย อันนี้ตัวหนังสือเตียงนอนเตียงนอนฟุ้งฟริ้งเตาเผานั้นที่ปรุงยาแล้วก็ บ่ออันนี้คืออ้องกล่องดนตรี นี่คือ อ๋อ Portal Enchant อะ เออ นะ อันนั้นแหละ แล้วก็ทั้งที่ซ่อมนั่นเอง แล้วก็เมลอน แตงโม แล้วก็ฟักทอง pumpkin แล้วก็ pumpkin ที่มีไฟออกมานั่นเองนะคะ Halloween pumpkin อะไรประมาณนั้น แล้วก็ spawner นะคะ น่ากลัวมากเลยอะ NPC อี อี น่าเอฟเฟกต์อะไรเขาก็มีหมดเลยนะโอ้โหขนาด skin ยังมีแสงว่าฟงฟริ้งเลย เดี๋ยวเรามาลอง ไม่ต้องลองอะไรแล้วมั้ง หมดแล้ว แค่นี้แหละ <coughs> ส่วนดอกไม้เนี่ยนะ ดูกันเอาเองขี้เกียจดูแค่นี้พอ นะคะ แต่เราชอบที่ตรงภาพของเขามันเหมือนธงจริงๆเลย ดูสิ ตอนแรกเรานึกว่ามีธงลงดงใส่หมดอะไรไว้หรือเปล่า หรือว่ามันหลงเข้ามาเอง อะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย บุยบุยลาไปกับแสงอาทิตย์ อ้อ ลืมไปได้ไงเนี่ย อุ้ย I'm sorry นี่ ไหน โอเค มาดูพระอาทิตย์ตอนกลาง พระอาทิตย์ตอนกลางคืน มีสักที่ไหน ดวงจันทร์ตอนกลางคืนกัน โอ้โห สวยฟุ้งฟริ้งอะ ท้องฟ้าก็โอเคนะคะ สุดยอดไปเลย texture pack นี้ สุดยอด สุดยอด ยกนิ้วให้ บ๊ายบาย